สวัสดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์อีมอนนะครับ อีเมียทุกเทศกาลนะครับเมื่อวานผมไม่ได้ให้ของขวัญวันวาเลนไทน์มันนะครับสิบสี่กุมภานะฮะก็คือไม่มีเวลาไปซื้อให้นะครับแต่ก็ตั้งใจไปว่าวันนี้แหละจะซื้อให้นะครับ งอนครับเมียทุกเทศกาลของผมนะครับ เอ่อปีใหม่นะฮะนะ ตรุษจีนเพิ่งได้แต๊ะเอียไปนะฮะนี่สิบสี่กุมภามาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามันเกิดมันอีกโอ้โหเละนะครับนะอีเมียทุกเทศกาลจริงๆนะครับ ไม่ให้ก็งอนในช่องแชทนี่มีเก็บไว้เซอร์ไพรส์เออเมียใหม่ของพี่เหอะนู่นนี่นั่นชวนทะเลาะกันแล้วนะครับนะโอ้ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ นี่นะผมซ่อนกล้องเอาไว้นะครับไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่านะเป็นกล้อง บี ดับเบิลยู วันนะครับตัวเล็กนะฮะ บี หนึ่ง ดับเบิลยู นะฮะนะเดี๋ยวเรามามาดูกันนะครับว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะจะไปรับมันไปทานข้าวนะฮะเออ นี่ครับมันเดินมาแล้วครับอีมอนครับดูหน้าฮะหน้าจะงองอนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการกัน โอ้ยอุ้ยโหเกลียดเลย เป็นอะไรอ่ะ
เอาไป
หยิบไปช่วยหน่อยเลย เฮ้ยไปช่วยหน่อยดู
อะไร
อะไรอ่ะ ปักบานปักบาน
มันคืออะไร
ไม่บอก happy วันวาเลนไทน์นะ เอ้ยอาจารย์ เฮ้ยยิ้มยิ้มตีนกาขึ้นเลยยิ้มตีนกาขึ้นเลยโอ้ยโอ้ย ไหนจะดูแลไหนเหรอ เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาเลยเอา อันนี้คือบัตรบัตรสมาชิก สมาชิก
ไปผ่อนมาเหรอ
ไม่ใช่นี่นี่อยู่ในอยู่ใน
ไปผ่อนมาเหรอ
อุ้ยโอ้ย เจ๊ ผ่อนที่ไหนแล้วล่ะพี่นี่ซื้อสดนะอยู่ดูตีนกาเลยเอ้ย เก็บไว้
อะไร
ซื้อเก็บบ้าง รักผัวบ้าง
ทำไมมันถูกอ่ะ
รักผัวบ้าง
ฮะ
ทองแท่งไง รักผัวเปล่า รักผัวเปล่า บอกก่อน รักเปล่า
อ่ะ
นี่ ดีใจหน้างอเหมือนกระดอหมาเลย แล้วก็หอมก้อนหอมก้อนหอมก้อนเอาเร็ว เร็ว นิดเดียวนะ
เออ
ไหนดูทองเด็ก ซื้อเก็บไว้ว่าใส่แล้วมันอันตรายซื้อเก็บไว้ดีๆแล้วเวลาขายหรืออะไรก็มันจะไม่ขาดทุนเยอะหรือว่า เราต้องเก็บแล้ว อุ้ยรีเจนเดอร์ใครอ่ะอุ้ยอุ้ย
คนอื่นเขาว่าดิ
ฮะอุ้ยใส่ Profender ด้วยเป็นไง อุ้ยแม็กอะไร <laughs> เสี่ยวจัง
การค้าติดพันการงานติดขัดไม่มีเวลา
ดีใจเปล่า ดีใจเปล่าบอกก่อน
แค่แวะเคาน์เตอร์เซอร์วิส
ฮะ
ต่อง่ายถอนสะดวกยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีใหม่
ดีใจ
ทำไมมันถูกวะหรือว่าไงสองสลึง
ก็สบายเพราะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงฝาก
เปล่าเปล่า
มันสองสลึงไง
ถอนเงินสดหรือเปิดบัญชีที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
รู้แล้ว
อืม
ในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณ
เอาใจผัวเยอะๆเดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวซื้อให้บาทหนึ่ง
เมเจอร์ภูเก็ตกับ
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อย
New Normal
ยิ้มให้กล้องด้วย
สะอาดเพราะเราทำความสะอาดทุกจุดบริการเพราะความปลอดภัยของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
ไปขึ้นไปแล้ว
แม่งหลอกกู
อยากช็อปแต่
<laughs>
A C C 已断开，十秒后进入缩时录像。